สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจะมาพามาดูผักที่เยอรมันนะคะว่าเขาขายกันยังไงบ้าง จะมีอยู่สามอย่างค่ะมะละกอกับแตงค่ะ แล้วก็อันนี้คือผักกาดเขียวนะคะ นี้สามสามต้นนี่อยู่ที่ราคาสี่สิบห้าบาทค่ะ มะละกอลูกนี้ลูกละห้าร้อยสิบห้าบาทค่ะ แตงลูกนี้ลูกละสามสิบเจ็ดบาทค่ะ ถ้ารวมสามอย่างนี้ก็เป็นตกก็ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทค่ะ การที่มาอยู่เมืองนอกเห็นไหมคะจะซื้อของที่ว่า ถ้าบ้านเราราคาก็ไม่แพงนะคะ แต่ว่าที่นี่แพงมากมะละกอลูกละห้าร้อย ห้าร้อยสิบห้าบาทแล้วมันแพงเกินค่ะ แต่ก็ต้องซื้อกินค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราอยากกินเราก็ต้องซื้อกินค่ะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีค่ะ ที่จะมาปลูก ตามสวนตามกระถางมันไม่ค่อยขึ้นหรอกค่ะ เพราะว่าที่นี่มันหนาว มันไม่เหมือนบ้านเราค่ะ จะปลูกผักอะไรกินก็ได้ แต่ว่าที่นี่ไม่สามารถ ปลูกกินเองได้ค่ะ เพราะมันไม่ค่อยขึ้น เพราะว่า ถ้ายิ่งคนไม่มีกันไม่มีที่ดินไม่มี สวนอะไรเงี้ย ต้องปลูกในกระถางมันไม่ค่อยขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ละค่ะ ไม่เหมือนดิน ลงดินค่ะ มาดูความแตกต่างกันนะคะ ระหว่างว่าที่เมืองไทยกับเมืองนอก การอยู่กินที่เมืองนอกเป็นยังไงบ้าง ราคาของผักแต่ละชนิด วันนี้แม่บ้านอยากกิน ตำมะละกอกับกุ้งสดค่ะเลยต้องต้องซื้อ ต้องตัดสินใจซื้อค่ะ กว่าจะซื้อไม่ได้ก็จับแล้วจับอีกค่ะ แต่ว่าอยากค่ะ อยากกินมะละกอก็เลยต้องซื้อค่ะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็คือ จะมาให้พี่น้อง ให้ดูค่ะว่า ผักที่นี่แพงมากค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ